ครับก็อยากจะสรุปนิดนึงนะครับก็คือว่าในส่วนของฟ้าทะลายโจรนะครับก็คือเราไม่ได้ใช้ป้องกันแต่ว่าเราใช้ในการรักษา
อืม ค่ะ
นะครับก็คือเวลาถ้าเราติดโควิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้ตามโดสที่ทางกระทรวงแนะนำได้นะครับก็คือ
อือฮึ
180 มิลลิกรัมต่อวันครับ
ค่ะ
ก็อันนี้เป็นสิ่งที่เรามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ว่ามันช่วยได้จริงแต่ว่าเป็นลักษณะว่าป่วยแล้วถึงกิน
ค่ะ
นะครับส่วนในเรื่องของกระชายขาวเนี่ยก็เนื่องจากงานวิจัยของ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันยัง เป็นการทดลองในระดับต่อทดลอง
ค่ะ
มันยังไม่มีเขาเรียกว่า strong evidence มีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่ามันช่วย
อา อือฮึ
ในเรื่องของโควิดในมนุษย์ได้จริงๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของเห็ดหลินจือแดงเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างมีหลักฐานชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นวารสารต่างประเทศแล้วก็ เอกสารของบ้านเราเองนะครับว่าสามารถช่วยให้นอนหลับ นะครับแล้วก็ช่วยเรื่องกระตุ้นเสริมสร้างภูมิต้านทานครับ ซึ่งเรื่องของการนอนหลับเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเสาหลักของสุขภาพนะครับ
ค่ะ อืม
เสาหลักสุขภาพฮะก็คือจะมีเรื่องการนอนหลับ แล้วก็เรื่องออกกำลังกายและอาหาร แต่ถ้าถามว่าสามอย่างเนี่ย ถ้าให้เลือกเหลืออย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
อะไรสำคัญที่สุด อะไรสำคัญที่สุดคำตอบก็คือการนอนหลับครับ
อืม